ถ้าแขวนต่ำหน่อยเราก็ใช้ต่อตัวเด็ก3คน4คนต่อตัวขึ้นไปถ้าหากว่าแขวนสูงเนี่ยเราจะใช้ไม้กระบอก ไม้กระบอกประมาณ10 กว่าเมตร
ครับ
ขึ้นไปตั้งแล้วเอาคนปีนขึ้นไปแล้วไปเล่นบนปลายกระบอกแล้วไปเก็บอั่งเปาก็มีครับเท่ากับตึก2ชั้น3ชั้นครับเราขึ้นไปเล่นครับ
เอาสิงโตขึ้นไปเลย
เขามีเหมือนในหนังขั้นแบบว่าตีลังกาอะไรนู่นอย่างนี้อย่างนั้น
มีครับก็เราเล่นบนโต๊ะดอกเหมยเนี่ยครับ
โอ้
สิงโตปัจจุบันนี้ใน
ครับ
Southeast Asia เราเนี่ยหรือในต่างประเทศเนี่ยเราจะเป็นกีฬาแล้วนะครับมีการแข่งขัน
ครับ อืม
ของเรานี่เคยจัดการแข่งขันนานาชาติหลายที่ในประเทศไทยในที่จังหวัดนครสวรรค์ครับ
ครับ ครับ
และสิงโตกวางสิวนครสวรรค์ก็เคยเป็นแชมป์นานาชาติ
พวกจีน
ครับ
พวกนี้มาหมดส่งมา
เขาก็ส่งมาแข่งที่เรา
ใช่
ครับส่งมาแข่งครับ
ใช่
แล้วจุดเด่นที่เวลาเราไปชนะการแข่งขันมานู่นนี่นั่นเป็นเพราะว่าอะไรครับ
อ่า อาจจะแบบปีนอันนี้เก่ง
สิงโตเวลาเล่นบนโต๊ะดอกเหมยเนี่ยแล้วแต่ความสามารถของแต่ละคณะครับ
ครับผม
ถ้าเล่นผิดพลาดจะมีการถูกตัดคะแนนอะไรเหมือนการแข่งกีฬาโอลิมปิกครับเหมือนกันเลยครับยิ่งผาดโผนยิ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ยิ่งเรียกคะแนนได้สูงถ้ายากก็ถ้าง่าย
อืม อะไร
นี่ค่ากัดหางกัน
พี่ปิยวัฒน์สอนเราตีกลองไปแล้วเหลือการ
ครับเชิดแล้วแหละตอนนี้
เชิด
ตอนนี้จะสอนถ้าวิธีจับหัวสิงโต
ครับผม
มันจะจับตรงไหนช่วงระหว่างไหนจะอธิบายดูครับมือนี้เป็นหลักก่อนนะครับ
อืม
ครับ
ครับ
มือฟ้าเนี่ยจะจับ นี่อันนี้จับลิ้นจับปากนี้
ครับ
ครับ
แล้วก็มือนี้ครอบมังนี้ จะดึง
อ่
อ๋อแส
เลย
า
ดงว่าจะไม่มีส่วนไหนมานั่งจับหัวอยู่เลย
นี่
อ่
ครับ
ใช้แขนในการประคอง
า
สะอาดจะช่วยเนี่ยเวลาเต้นปั๊บ
หุ่นเอาไว้
เชิด
อืม
อ๋อ
ซ้ายปุ๊บ เชิดขวา
จะเห็นสังเกตว่ามือขวาจะอยู่ที่ปากตลอดเวลา
จะจับ
อ่า
ครับ
อ๋อแต่เวลาเชิดไปมือซ้ายก็จะไม่สามารถดึงได้
ก็จะจับอยู่นี้จะยังไม่จับ
ถ้าเอาลงมาดึงได้
พอเราลงเข้าหัวมาปุ๊บต่ำลงมาครับ
เปลี่ยน
ใช้แขน
มือนี้ใช้แขนประคอง
อ่า
แล้วจะดึงปาก
ครับ
นี้แสดงว่าตอนที่มันเชิดขึ้นมาสูงๆไม่สามารถกระดิกตาได้
ไม่ได้
ไม่ได้
นะครับ
ไม่ได้
เดี๋ยวเราให้พี่ซันทำ
ครับ
มือนี้จับปาก
ไหวไหมฮะ
ของเราเข้าสองคนเลย
และในนี้มันมีอะไรครับ
อ๋อในนี้จะเป็นหาง
นะฮะ
สะบัด คือเราจะลอดระหว่างขาของเกงเรา
นอกจากหางแล้วอ๋อ
ตัวนี้ตัวรัด
ลอดใต้ไปอย่างนี้แล้วก็จับหางใช่ไหม
แล้วตัวนี้จะล็อกต้องล็อกเอวเราครับ
ทำไมอะครับ
เพื่อให้ไม่ให้หางมันตก
อ๋อ โอเค
อันนี้เราอยู่ตรงนี้เวลาถ้าเดินซ้ายออกมาก่อน
ครับ
ซ้ายออกมาหัวจะไปซ้าย
ครับ
แล้วก้าวฝา ขวาซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ตรงนี้ท่านอนนะครับ กัดยกหัวกัดยกหัวกัดพื้น ซ้ายไปลำตัว ตึงตึบตึบแล้วก็ค่อยๆหมอบ ยกหัวครอบแล้วค่อยๆหมอบ ค่อยๆนั่งค่อยๆนั่งค่อยๆนั่งฉีกขาออกมาซ้าย ขวา ก็พริบตาลงค่อยๆหลับ ดึงเชือกตาด้วยครับ ค่อยๆหลับ สิงโตตกใจตื่น
และอย่างสิงโตที่ไหนที่จะเล่นเนี่ยถ้าเล่นไม่เป็นเนี่ย มีหนังสือมาขอความร่วมมือจากเราเราก็ยังส่งครูไปสอนให้ฟรีๆโดยเราไม่คิดค่าใช้จ่าย
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเราอยากสนับสนุน สิงโตให้มีเต้นให้แพร่หลายส่วนใหญ่เราก็จะเป็นเด็กที่มีใจรักแล้วก็ถึงคุณจะไปเต้นที่ไหนก็คือสิงโตกวางตุ้งของเรา
โอเคขอบคุณท่านนายกมากๆนะครับขอบคุณครับ
ได้รู้ประวัติและเห็นท่าทางการเชิดสิงโตกันไปแล้วนะครับแต่สำหรับตอนนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมไปดูการเชิดมังกรกันบ้างเพราะว่าคนจีนเนี่ยเขาก็เชื่อกันว่ามังกรเป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่และก็เจริญรุ่งเรืองครับจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เฮียค่ายนะครับเป็นผู้ดูแลการฝึกซ้อมทั้งหมด
ครับผม
ทำไมถึงมาเป็นครูฝึกสอนได้
เริ่มแรกครับผมก็มาสมัครเล่นแบบธรรมดาไปก่อนเล่นตัว
ที่นี่ที่แห่งนี้ป่ะครับ
ที่นี่แหละครับผม
เมื่อก่อนทำอะไรฮะตำแหน่งอะไรฮะ
ตำแหน่งเล่นตัว ครับผม ตอนนั้นปี 07
ครับผม
ครับผม มังกรตัวแรกของประเทศไทยแล้วก็ค่อยไต่ไปเล่น หัวอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อเล่นครบเลยครับเล่นหัวเล่นอะไรด้วย
ครับผม ขึ้นเสานี่ตอนนั้นยังไม่มีพวกผมมาพัฒนา
ครับ
ตอนนั้นขึ้นแต่คนล่อลูกแก้วว่าหัวเนี่ยอยู่กับไอ้เสาเหล็กเดียวกันเลย
อืม
อ๋ออยู่ด้วยกันแล้วก็ล่อไป
อ๋อ ตอนนี้เป็นการ
ฮะ
ล่อมา
ละเล่นเหมือนการเล่นที่
ครับผมแล้วตอนหลังเนี่ยพวกผมมาพัฒนา
โชว์กันเล่น พัฒนาสนากลัวเลยนะครับ
<laughs>
คือการเชิดมังกรที่มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
ชาวจีนเชื่อว่ามังกรเป็นสัตว์ที่นำความเป็นสิริมงคลและความผาสุกมาสู่มนุษย์โลก
ครับ
ครับ
นะครับ
อืม
คือมังกรเนี่ยที่เกิดมาจากสัตว์7ชนิดก่อนใช่ไหมประกอบด้วยหัวเป็นม้า
ครับผม
ครับ
ครับ
ตาสิงโต จมูกไก่เขากวาง
ครับ
นะครับแล้วลำตัวเป็นงู
อืม
ขาเป็นนกเหยี่ยว
เป็น
เกล็ดและคีบหางเนี่ยเป็นปลา
ปลา
ครับ
ครับผมและมังกรเนี่ยเป็นสัตว์รับใช้ขององค์จากองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับตามศาลเจ้าต่างๆจะต้องมีมังกร
ครับผม
ครับ
ครับผม
ครับผม
พอว่าคอยคุ้มครองอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผม
อืม พอวันจริงๆจะมาเล่นหน้าศาลเจ้าแล้วก็ยังไงต่อครับ
ครับผม ตอนตรุษจีนแห่รอบตลาดครับผม
ได้ รอบตลาดเลยเหรออืม
ครับผมแห่ทั้งวันเลยตั้งตี 5ยัน4 ทุ่ม
โอ้
โอ้
แล้วไม่ใช่แห่ วันเดียวนะ3 วัน
โอ้โหตรุษจีนใช่ตรุษจีน3วัน 3วัน
ครับผม ครับผม
อย่างวิธีการคัดเลือกคนที่เขาจะเข้ามาสามารถเชิดมังกรได้เนี่ยต้องมีการคัดไหมครับ
ครับ
ก็มีมาเราก็ต้องดูหนึ่ง
เราต้องการสอบครับ ครับ
ความแข็งแรง
ครับ
แล้วก็ รูปร่าง
ครับ
จะต้องสูงใหญ่ระดับอย่างเงี้ยไว้ก่อนตัวเล็กก็ไว้รอแฉ
อ๋อ
ถ้าเล็กจัดก็ไว้รอปีหน้าอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อใช่ อ๋อโอเค
โอ้แสดงว่ามี step เหมือนกัน
อย่างนี้คง
ครับผม
ถ้าเกิด
ไปเล่นดินเล่นอะไรนะอ่อนแออย่างนี้นะของผมนี่นะฮะ อันนี้คงยกหัวได้ไม่ได้เก่งนะฮะ
เดี๋ยวเราให้เฮียค่ายนะครับลองพาเดินดูตัวมังกรหน่อยครับว่ามีอะไรยังไงบ้างนะหัวนี่เขาเรียกว่าเศียรมังกรหรือว่ายังไง
ครับผม
หัวมังกรแหละ